สวัสดีจ้าถ้าเขาฟ้องกูอาจารย์ไม่ได้บวชเพราะบวชไม่ได้เขาจะฟ้องกูเรื่องอะไร เวลาจะฟ้องร้องอะไรมันต้องมีหลักฐานมันต้องมีข้อมูลมันต้องมีเรื่องให้ฟ้องคำถามกูจะฟ้องกูเรื่องอะไรล่ะ มีเรื่องอะไรให้กูฟ้องมีเรื่องอะไรให้ฟ้องกูไหมล่ะปัญหา มึงจำไว้มึงไม่ต้องกลัวกูทำทุกอย่างถูกต้อง มึงจำไว้แค่นี้เลยว่ากูทำทุกอย่างถูกต้อง ไม่มีใครตำหนิตีต้องกูได้ทุกอย่างกูเตรียมตัวไว้หมดแล้วกูทำทุกอย่างอย่างถูกต้องหมด ไม่ต้องมีใครมานั่งกังวลกับเรื่องนี้เลย กูยังไม่กังวลเลยการที่กูไม่พูดแล้วกูก็ระบุแล้วว่าเดือนไหนกูจะไปบวชนั่นหมายความว่ากูจะได้ไปบวชตามเหตุปัจจัยนั้น ใครก็ขวางกูไม่ได้ในเรื่องนี้ กูพูดว่ากูจะหมดหนี้ก็คือต้องหมดหนี้ ไม่ใช่กูหนีหนี้ ถ้ากูบรรยายธรรมแล้วกูพูดว่ากูหนีหนี้อยู่กูจะพูดว่ากูหนีหนี้อยู่ กูจะพูดอย่างนี้เลยตอนนี้ปัจจุบันนี้อาจารย์กำลังสอนธรรมะแบบหนีหนี้อยู่นะ กูก็พูดอยู่ว่ากูอะไรกูเป็นหนี้แล้วกูกำลังใช้หนี้แล้วหนี้กูจะหมดเมื่อไหร่กูจะไปบวช แล้วกูก็ระบุแล้วว่ากูจะไปบวชช่วงเดือนไหนไม่ตุลาก็พฤศจิกากูก็พูดทุกอย่างหมดเวลากูเปิดเรี่ยไรรับบริจาคสิ่งใดกูเป็นคนบอกบริจาคกูเป็นต้นบุญต้นเหตุแต่คนที่รับบริจาคจริงๆคือพ่อกูเป็นคนรับบริจาคใช้ทุกอย่างในนามพ่อกูเป็นหมดแล้วเงินจำนวนนั้นมันไม่ใช่รายได้กู ถูกหรือเปล่ามันเป็นเงินบริจาคที่นำสู่วัดถวายวัดถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อทำประโยชน์กูก็พูดทุกอย่างอย่างชัดเจนกูไม่ได้หลอกใคร จะมาบอกว่ากูเปิดรับบริจาคเพื่อฉ้อโกงได้ยังไงในเมื่อมันไม่ใช่รายได้กู ก็กูมีรายได้ไม่ได้ ทุกอย่างที่กูทำทุกอย่างที่กูออกบรรยาย กูทำอย่างถูกต้องทุกอย่างไม่มีใครสามารถมาทำได้เรื่องนี้ไม่มีใครมาทำอันตรายแก่กูได้ กูรู้หมดว่าอะไรเป็นอะไรกูรู้กูวางแผนทุกอย่างไว้หมด กูรู้อยู่แล้วกูไม่ได้คิดจะปิดบังอะไร ทุกอย่างกูพูดเปิดเผยหมดว่ากูเป็นหนี้ ว่าหนี้ที่กูเป็นเกิดจากการโดนยึดบ้านและมีส่วนต่างของเงินแต่กูแค่ไม่ได้พูดว่าล้มละลาย ก็แค่นั้นเองมันจะเป็นอะไรแล้วทำไมกูต้องพูดคำว่าล้มละลายออกมาล่ะมันไม่จำเป็นต้องพูดไง มันจะพูดไปเพื่ออะไรมันจะมีประโยชน์อะไรมันเป็นประโยชน์อะไรต่ออาต่อธรรมกูก็พูดอยู่ว่าจนกูเคลียร์ทุกอย่างบอกได้แล้วกูก็พูดไปแล้วว่าเดี๋ยววันหนึ่งกูจะบอกพวกมึงกูจะสอนพวกมึงเรื่องนี้แต่รอเคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อนกูจะเป็นสักขีพยานให้กับพวกมึงเองว่าธรรมะรักษาผู้ปฏิบัติธรรมยังไง ธรรมะเนี่ยสามารถเยียวยาคนเลวคนชั่วคนที่เคยเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย จะเป็นยังไงกูก็พูดไปแล้วว่าเดี๋ยวกูจะเปิดเผยทั้งหมด ทำไมกูถึงยังไม่พูดเรื่องล้มละลายเพราะอะไรเพราะมันยังไม่ปลด กูจึงถือว่าตัวเองยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ในเรื่องนี้กูจึงยังไม่พูดในเรื่องนี้ เพราะกูจะพูดเฉพาะในสิ่งที่ตัวเองทำได้ แล้วกูเห็นหลายคนไปโจมตีกันคนล้มละลายบวชไม่ได้ก็ใช่ไงก็บวชไม่ได้แล้วกูบวชหรือยังล่ะ ก็กูก็เคยเล่าแล้วว่ากูเคยไปบวชพระกูจะบวช มึงฟังกูนะกูจะเล่าวันนั้นให้พวกมึงฟัง ฟังกูดีๆนะกูจะเล่าให้มึงฟัง ฟังนะ แล้วช่วยเอาไปตัดเคลียร์ให้มันจบ วันที่กูตัดสินใจไปบวช เมื่อ2 ปีที่แล้ว กูตัดสินใจเดินทางไปวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี เพราะกูเนี่ย ปฏิบัติตามธรรมแล้วกูรู้สึกว่ากูต้องบวชแล้ว จนในที่สุดกูไปบวชตัดสินใจบวช7 วันในตลอด7 วันกูภาวนาไม่ได้นอนเลย เพราะกูมีความกังวลเรื่องอะไรกูมีความกังวลเรื่องหนี้สินที่ตัวเองเป็นอยู่ ก็คือล้มละลายกูมีความกังวลเรื่องนี้ วันที่7วันที่6คืนวันที่6กูเลยตัดสินใจไปบอกกับครูจารย์โต้งซึ่งครูจารย์โต้งเป็นคนดูแลกูตอนที่ไปเป็นพระขาว กูเนี่ยเป็นพระขาวคนเดียวในวัดเพราะเป็นช่วงเข้าพรรษา2 ปีที่แล้ว กูก็เลยตัดสินใจตอนกลางคืนเดินไปบอกครูจารย์โต้ง กูพูดกับครูไปถามครูจารย์โต้งที่วัดได้เลยว่ากูพูดเรื่องนี้จริงหรือเปล่า ครูจารย์ครับ ครูจารย์โต้งเนี่ยกำลังจะสอนขานนาคกับกูนะสอนท่อง กูก็เลยบอกกับครูจารย์ครับครูจารย์ครับผมมีเรื่องจะบอกผมคงบวชไม่ได้แล้วท่านก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนท่านจะพูดคำก่อนกูจะพูดคำนี้ท่านพูดว่าไงไหมเบียร์ท่านพูดกับกูก่อนเลยนะเบียร์ อย่าสึกนะหมายถึงสึกนาคนะ อย่าสึกนะอายเขานะสึกกลางพรรษาสึกตอนระหว่างบวชนาคยังไม่ได้บวชพระมันอายชาวบ้านเขา พูดกับกูก่อนคำนี้เลย กูก็เลยพูดว่าครูจารย์ครับ ตอนนั้นก็เป็นครูบาอยู่ยังไม่เป็นครูจารย์ครูบาครับผมว่าณตอนนั้นผมคิดว่าผมคงต้องสึกแล้วล่ะครับท่านก็บอกอ้าวทำไมล่ะเพิ่งพูดเมื่อกี้เนี้ยท่านก็ถามว่าอ้าวทำไมล่ะ ครูก็เลยพูดว่าครูบาครับ ผมเป็นหนี้ ท่านก็ถามว่าเป็นหนี้อะไรกูก็บอกว่าผมมีคดีในการที่โดนยึดบ้านจากธนาคาร ท่านก็ถามว่ามันเท่าไหร่อาจารย์ก็ตอบยอดไปว่าเท่าไหร่ แล้วท่านก็บอกว่าแล้วรายละเอียดมันเป็นยังไงมันบวชได้นะครูบาท่านก็พูดว่ามันบวชได้นะ มันสามารถบวชได้มันคดีมันสิ้นสุดแล้วใช่ไหมบอกคดีมันสิ้นสุดแล้วครับ บวชได้นะไม่ได้เป็นอะไรเลยมันไม่ใช่คดีอาญามันไม่ใช่คดี ประวัติอาชญากรรมเพราะตรวจประวัติเนี่ยมันไม่เจอประวัติอาชญากรรม มันเป็นคดีแพ่ง สามารถบวชได้ตามธรรมวินัย กูก็มานั่งตะขิดตะขวงใจท่านก็บอกว่าได้บอกว่าอาจารย์ก็บอกว่าแต่มหาเถรสมาคมเขาประกาศแล้วครับว่าคนที่ต้องคดีอาญาไม่สามารถบวชได้ครูจ้าบอกว่าครูบาเขาก็บอกว่าอ้าวเหรอนี่ครูบาไม่แน่ใจแต่เช็คประวัติอาชญากรรมแล้วเนี่ยเบียร์สามารถบวชได้นะซึ่งณเวลานั้นถ้ากูไม่มีมโน มโนกรรมคือคุณธรรมจริยธรรมในใจกูไม่มี กูจะหลบบวชไม่มีใครสามารถจับกูได้ เพราะอะไรก็ไม่มีใครรู้จักกูใครจะรู้กูสามารถบวชได้ถึงเวลาพ้นล้มละลายกูก็ไปปลดได้เลยจบง่ายไหมง่ายกูบวชได้ตามความปรารถนาตามความพอใจของตนเองทำไมกูจะทำไม่ได้ในเวลานั้นเพราะเขาเอาบัตรประชาชนกูไปตรวจสอบแล้วมันไม่ขึ้นประวัติอะไร กูจึงบวชนาคแล้วรอซ้อมนาคและรอบวชได้เลยตามวันหลวงพ่อกำหนดคือหลังออกพรรษาในปีนั้น กูก็พูดถ้าได้ฟังว่าผมล้มละลายครับ ผมไม่สามารถบวชได้มันค้างคาในใจผมยังเป็นหนี้สินอยู่แต่อีก3 ปีเนี่ยผมจะพ้นจากล้มละลายหลังจากนั้น3 ปีผมจะมาบวช แล้วท่านก็ให้คำเคารพครูบาโต้งเนี่ยท่านก็ให้ โอวาทธรรมกูข้อหนึ่งว่าเบียร์ เราเป็นหนี้เขาเราต้องใช้หนี้เขาถึงจะบริสุทธิ์ยุติธรรมเข้าใจว่าสิ่งที่เบียร์พูดเนี่ยคือ รอปลดล้มละลายเนี่ยมันก็ชอบโดยกฎหมายแต่มันไม่ชอบโดยธรรม กูฟังคำนั้นท่านกูตัดสินใจเลยว่านับจากวันนั้นกูต้องใช้หนี้เขาไม่รอให้พ้นคดีไปเฉยๆนั่นคือเจตจำนงแรกที่กูต้องหาเงินใช้หนี้เพื่อให้ตัวเองกลับมาบวชให้ได้ วันรุ่งกูก็เลยคุยกับครูจารย์โต้งว่า ครูบาครับ ผมจะขอกลับวันพรุ่งนี้เช้าเลยท่านก็เลยบอกว่าไปลาหลวงพ่อก่อนวัดป่าเนี่ยเวลาจะเดินจะเข้าจะออกเนี่ยบอกหลวงพ่อไว้ก่อนไม่ใช่จู่ๆหายไปเฉยๆ แล้วเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะกลับมาบวชอีกมันจะเข้าหน้ากันไม่ติดนะครูบาอาจารย์ควรจะไปแก่การลาท่านก่อนเช้าวันรุ่งขึ้นบิณฑบาตอาจารย์ก็ไปรับบาตรตามปกติอาจารย์ไม่ได้เป็นคนบิณฑบาตไม่ถึงไปรอรับอาหาร แล้วก็หลังฉันเดินก็ไปกราบหลวงพ่ออินทวาย ก็ไปเล่าทั้งหมดให้ท่านฟังต่อหน้าอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลนายูง นั่งคุยกันหลวงพ่ออาจารย์แล้วก็อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลนายูงนั่งคุยกันเรื่องล้มละลาย ต่อหน้าหลวงพ่อเล่าให้ท่านฟังว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงคุยกันอยู่เป็นชั่วโมง ท่านก็ให้กำลังใจถามไถ่นู่นนี่นั่นอะไรยังไงจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงอะไรยังไงปฏิบัติยังไงคุยกันอยู่เป็นชั่วโมง3 คน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบีบขาหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อแล้วก็พูดไปอาจารย์ก็นั่งเล่าให้ท่านฟังไป พอเวลาอาจารย์ตัดสินใจหลวงพ่อรับทราบโอเคเบียร์ไปบุกไปเคลียร์ทางโลกอย่าไปทำอะไรผิดผิดพลาดพลาดอย่าไปซ้ำเติมตัวเองด้วยการไปขายยาเสพติดนะ ถ้าก็พูดเตือนอาจารย์อย่างนี้อย่าไปทำอะไรมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายมันจะเป็นการซ้ำเติมตัวเองสุดท้ายจะบวชจะไม่ได้บวชเด้อ อย่าลืมอย่าทิ้งธรรมะนะปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องการที่จะมานั่งสอนธรรมะเลย จนวันหนึ่งก็ออกมาก็มาเริ่มสอนธรรมะ อาจารย์ก็ประจานความเลวความชั่วตัวเองมาตลอดแม้แต่การเป็นหนี้เป็นสินแม้แต่การว่าโดนอะไรนะ โดนยึดบ้านแล้วเหลือส่วนต่างในการเป็นหนี้เป็นสินเป็นคดีความที่โดนพิทักษ์ทรัพย์หรือโดนอายัดบัญชีไว้ อาจารย์จึงไม่มีบัญชีธนาคาร สุดท้าย เราเดินสู่การปฏิบัติธรรมเดินสู่การสั่งสอนธรรมะเราทำแบบนี้มาตลอด โดยที่อาจารย์เนี่ยไม่ได้คิดเลยด้วยซ้ำไปว่าตัวเองจะหนีหนี้ ตัวเองพยายามขวนขวายในการที่จะหาเงินหาทองกระสอบกระแสได้บ้างไม่ได้บ้างช่วงแรกก็พยายามทำแต่ก็ทำไม่ได้เงินไม่ได้กำไรอะไรเยอะแยะถัวไปอะไรไปก็หมด ก็พยายามเราก็พยายามหาเงินตัวเนี้ยในการที่จะใช้หนี้ใช้สินด้วยการเอาเงินเนี่ยเข้าไปในกรมพิทักษ์ทรัพย์จปท.พยายามจ่ายเข้าไป บอกเขาว่าเราทำอะไรบ้างเมื่อเรามีรายได้เมื่อเรามีรายได้จริงจังเราก็แจ้งแก่เขาไป ก็แค่นั้น เราไม่ได้มีเจตนา แล้วแม้แต่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยไม่อยากจะพูดแบบนี้ เอาเป็นว่า อะไรหลายๆอย่างก็ตามเนี่ยโดยมากโดยปกติเลยดีกว่า โดยปกติเขาไม่ใช้กันหรอก เวลาล้มละลายมึงไปถามใครได้เลยไม่มีใครเขาใช้หรอกหนี้ล้มละลายอ่ะมันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกที่ใช้เพราะมัน3 ปีมันก็พ้นคดีแล้ว มึงไม่ต้องไปรอทนายที่ไหนมาแนะนำกูนี่แนะให้ กูจะบอกให้เพราะกูเป็นคนล้มไม่ต้องให้คนอื่นมาบอก กูศึกษาทุกอย่างมาหมดลูกศิษย์ลูกหากูช่วยกันศึกษามาหมด มันจะมีลูกศิษย์ที่ใกล้ตัวอาจารย์ทุกคนจะรับรู้กันหมด ว่าอาจารย์มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ทุกคนจะรู้ในคนใกล้ตัวเนี่ยรู้หมดไม่ใช่ว่าอาจารย์ปิดบัง แต่มันไม่จำเป็นต้องพูด มันเป็นเรื่องผลทางคดีที่มันยังมีผลอยู่มันไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องนี้มาพูด อีกอย่างหนึ่งมันเป็นสาธารณะของมันอยู่แล้วเพราะมันประกาศอยู่ในราชกิจจานุเบกษา แค่นั้นเลย แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โต มันเป็นเรื่องความผิดพลาดของอาจารย์ในอดีต แต่ความผิดพลาดนั้นอาจารย์ได้แก้ไขด้วยการพยายามจะขวนขวายในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยการพยายามหาเงินมาใช้หนี้เขา และความเป็นจริง3 ปีพ้นซึ่งเดือนมิถุนาถ้าอาจารย์เฉยๆไม่สนใจใครทำตามเหตุตามปัจจัยต่อไป อาจารย์พ้นได้สบายๆ เพราะอะไรเพราะเดือนมิถุนาวันที่27อาจารย์ก็พ้นสามารถยื่นขอพ้นได้แล้ว โดยไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้อยู่เฉยๆไปก็หมดได้สบายมาก แต่ทำไมอาจารย์ถึงกล้าเปิดไอ้นู่นนี่นั่นทำนู่นนี่นั่นเพราะอะไรเพราะอาจารย์บริสุทธิ์ อาจารย์ชี้แจงทุกอย่าง บริสุทธิ์หมดแล้วเห็นแก่ประโยชน์จึงทำมันไม่ได้เรื่องน่าอับอายมันไม่ได้เรื่องว่าไปทำลายชีวิตใครไปฉ้อโกงใครอาจารย์ไม่ได้ฉ้อโกงใคร บ้านก็ให้เขายึดไปแล้วแต่แค่มันเหลือส่วนต่างทางหนี้ เหลือส่วนต่างเท่าไหร่ก็ใช้ไปก็แค่นั้นเอง มันจะเป็นอะไรไป แล้วทำไมคนล้มละลายถึงจะสอนธรรมะไม่ได้ อาจารย์ถามว่าใครจะเป็นสักขีพยานหรือจะสอนเรื่องหนี้สินได้ดีที่สุดมากไปกว่าอาจารย์ อาจารย์ถามแค่นี้เลย เพราะอาจารย์เคยทั้งล้มละลายเป็นหนี้เป็นสินแล้วเป็นคนที่เป็นหนี้เป็นสินแล้วใช้หนี้สินคืนด้วย แต่ถ้าอาจารย์ล้มละลายแล้วอาจารย์ไม่คิดจะใช้หนี้สินใคร พยายามจะหนีหนี้สินนั้น อันนี้สิไม่มีหน้าไปสอนแก่ใคร แต่ทำไมอาจารย์จึงยังไม่เปิดเผยเรื่องนี้เพราะอาจารย์ยังทำไม่บริสุทธิ์ ยังทำไม่จบ จึงยังไม่พูดเพราะจะพูดต้องทำได้แล้วจึงพูด ทำสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วจึงพูดจึงสอนได้ อาจารย์จึงยังไม่สอนเรื่องนี้ เพราะอะไรยังไม่เปิดเผยเรื่องนี้เพราะอะไรก็เพราะพูดอยู่ว่ามันยังไม่บริบูรณ์คืออาจารย์ยังใช้หนี้ไม่หมด แต่เมื่ออาจารย์ใช้หมดเมื่อไหร่อาจารย์ก็ประกาศแล้วว่าเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเรื่องนี้เปิดเผยเรื่องนี้อย่างชัดเจนแล้วให้พวกเรารอดูเลยไปสักขีพยานดีที่สุดคือเรื่องหนี้สิน ให้รอดูเลยว่าธรรมะพุทธเจ้าเปลี่ยนแปลงอาจารย์ได้มากมายมหาศาลขนาดไหนจนนำไปสู่ความบริสุทธิ์บริบูรณ์จนไม่มีมลทินแตะต้องได้เลยแม้แต่อย่างเดียว แต่ตอนนี้คนพยายามขุดคุยเรื่องในอดีตที่อาจารย์เนี่ยเตรียมตัวไว้ดีแล้วว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วซึ่งมันกำลังจะสมบูรณ์แล้ว อีกไม่นานนี้มันจะสมบูรณ์แล้ว อีกไม่นานนี้เองอีกไม่กี่วันนี้ก็สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว แต่ปัญหาคือ คนมันรอไม่ได้ มันพยายามจะขุดคุยเรื่องนี้ขึ้นมาให้ได้ซึ่งอาจารย์ก็รอจังหวะรอวาระรอเวลาในการพูด สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์กอบด้วยอรรถด้วยธรรมแต่กระทบต่อคนหมู่มาก พระพุทธเจ้าบอกว่าให้รอวาระเวลาโอกาสในการพูด อาจารย์พูดทุกอย่างตามธรรม พิจารณาทุกอย่างตามธรรม รออีกไม่กี่วันนี้อาจารย์ก็เคลียร์จบหมดแล้ว วันนี้ประกาศไว้ตรงนี้เลยอีกไม่กี่วันก็เคลียร์จบหมดแล้ว ไม่มีใครสามารถแตะต้องอาจารย์เรื่องนี้ได้ ไม่มี